สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ FC คอหวยทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้แอดจะมาลง แนวทางนะครับ เลขเด็ดของ แม่น้ำหนึ่งนะครับ มาดู เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งงวดนี้นะครับ ท่านให้วิ่งลูด ฟัน 9 นะครับ วิ่งลูด 3 กับ 6 เนาะ ฟัน 9 นะครับ แม่น้ำหนึ่งให้มาเนาะวิ่งลูด 3 กับ 6 นะครับ เน้น 36 นะครับ มาดูชุด 3 ตัวของแม่น้ำหนึ่งให้มานะครับ 432 436 นะครับ แล้วก็มีชุด 2 ตัวก็มี 32 62 นะครับทุกคน ก็ อันนี้ก็เป็นเลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่งนะครับ แม่น้ำหนึ่งให้ฟัน 9 นะครับ ฟัน 9 ตัวเดียวเนาะ ถ้าวิ่งลูดก็มีเลข 3 เลข 6 นะครับ แม่น้ำหนึ่งท่านให้มาเน้นๆนะครับคือ 36 36 ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ก็มีชุด 2 ตัวก็มีชุด 3 ตัวมี 2 ชุดนะครับ มี 432 436 นะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวมี 32 62 นะครับ มาดูชุดเต็มของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ทุกคน นี่นะ ชุดเต็มแม่น้ำหนึ่งนะครับ ท่านให้มาแบบนี้นะครับ วันที่ 1 เดือน 7 เนาะฟัน 9 นะครับ ท่านให้มาฟัน 9 วิ่งรูด 3 กับ 6 เนาะเนี่ยครับท่านให้เน้นๆมาคือ 36 แม่น้ำหนึ่งเน้นให้มา 36 ตัวเดียวนะครับ ชุด 2 ตัวก็มี 32 62 นะแค่นี้นะวันนี้แม่น้ำหนึ่งให้ ก็ ไม่เยอะนะครับ แม่น้ำหนึ่งให้ไม่เยอะวันนี้นะ มี 36 32 แล้วก็ 62 นะครับ ชุด 3 ตัวก็มีแค่ 2 ชุดนะแม่น้ำหนึ่งให้มา 432 436 นะครับ เอาไปดูอีก มาดูเลข คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับท่านซื้อลอตเตอรี่นะครับอันนี้ท่านโชว์ให้ เพื่อนๆแฟนๆ FC ได้ดูนะครับว่าท่านซื้อเลขอะไรบ้างเนาะ เลขเด็ดของ คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับ มาดูท่านโชว์มีเลขอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นตัวใหญ่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเลขลอตเตอรี่ของ คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับมี 93 นะครับทุกคน ไล่จากตัวข้างล่างขึ้นมานะ93 56 56นี่มี2ชุดนะครับ แล้วก็41 00ก็มีนะครับ56 56นี่มี2 4ใบนะครับใบชุดละ2ใบนะครับ95ก็มี แล้วก็41 00 45นะครับ45ก็มี2ชุดนะครับชุดละ2ใบเนาะ มี60 60ก็มี2ชุดนะครับชุดละ2ใบ59มี59นะครับแล้วก็58 58นี้ก็มี2ชุดนะครับ แล้วก็89ก็มีนะครับ89ท่านคุณมนต์สิทธิ์เขาท่านก็ซื้อเหมือนกันนะครับ89นี้ยังไม่ออกนานแล้วนะครับ อันนี้แอดก็ลงมาให้นะครับเลขเด็ดของ คุณมนต์สิทธิ์เนาะท่านก็เข้าบ่อยนะครับเลขท่านนะ ถ้าชอบก็ตามนี้ครับมีหลากหลายตัวเลขเหมือนกันนะครับเลขลอตเตอรี่นะ ก็เราไปดูนะครับอันนี้10เลขดังขายดีแม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับมาแล้วทุกคน มาดูนะครับงวดนี้ว่ามีเลขอะไรบ้างที่ขายดีที่สุดนะครับ เราไปเริ่มต้นจาก เลข58เลยครับ58นี่ก็ขายดีนะครับทุกคนขายดีทุกงวดทุกเดือนเลยนะครับ58 19 19งวดนี้ก็ขายดีนะครับ75 75ก็ยังขายดีนะครับ28 28ก็ยังขายดี29ด้วยนะครับ29ก็ขายดีเนาะ13 13นี่ถือว่ายังขายดีอยู่05 05นี่ก็ขายดีนะครับ43 43 43เนาะเลขอายุของ คุณพิธานะครับ42หา43นะครับ71 71นี่เลขเกี่ยวกับในหลวงเรานะครับมาทุกคน71เลขเกี่ยวกับในหลวงนะแล้วก็11 11นี่ไม่รู้เลขอะไรขายดี นะครับทุกคน อันนี้แอดลงมาให้ได้รับชมกันนะครับว่า10เลขดังขายดีแม่จำเนียรนะครับอันนี้มีเลขอะไรบ้าง3003ไม่มีนะครับมี13ขายดีแล้วก็เลขคุณพิธาก็มี 76นะครับ76นี่ ไม่ขายดีนะครับ76ไม่รู้เจ้ามือเขาอั้นหรือเปล่านะครับ อันนี้10เลขดังขายดีแม่จำเนียรนี่ไม่มี76 67เนาะ อันนี้เลขคุณพิธานะครับเลขคุณพิธาที่ ประกาศ ในรถแห่นะครับว่า376เนาะ ท่านบอกว่าเลขจะออกตัวนี้นะ376แต่ว่า ยังขายไม่ดีหรือไงอะไรไม่รู้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆพิจารณาเอาเองครับ แล้วก็มีเลขอะไรบ้าง05 05นี่ก็เลขคุณพิธานะครับเลขลอตเตอรี่เนาะ ใช่58 58ก็เลขลอตเตอรี่ของคุณพิธานะครับ โอเคเนาะ ก็ตามนี้นะครับทุกคน มาดูอีกอันนี้รัฐบาลไทยของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะครับทุกคน มาแล้วใบเต็มนะครับอันนี้นะ ใบเต็มนะครับของท่านนะของเจ๊นุกนะครับ ท่านให้ฟันรูดศูนย์นะทุกคน มาดูดีๆนะครับ ฟันรูดศูนย์นะครับมี02 07 06 80 75แล้วก็59นะครับ ท่านให้อัดนะครับอัด50เจนุกท่านให้ชอบอัดนะครับอัด50มีชุด3ตัวนะครับท่านให้มาเจนุกมี274 795นะครับทุกคน อันนี้ก็ หวยเจนุกนะครับเจนุกบารมีมหาเฮงนะครับชุดใบเต็มนะครับ ฟันลูกศูนย์ได้ศูนย์นั่นแหละ ก็มี02 07 06 80 80ก็ดังนะครับ75 75ก็มา59นะครับตามนี้เลยนะครับทุกคนนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแอดก็ ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆมันหมาดกันทุกคนนะครับงวดวันที่1นะครับ อันนี้ชุด3ตัวของเจนุกบารมีมหาเฮงนะครับทุกคนใบสีขาวนะ ใบสีขาวเจนุก ให้มา724เห็นไหมแล้วก็795นะครับ อันเดียวกันเนาะครับทุกคนอันนี้จะเป็นชุด3ตัวนะครับ ท่านอาจจะเขียนใส่กระดาษขาวนะครับ แต่ตัวนั้นสีแดงนั้นอาจจะเป็นของเว็บท่านนะครับ ของเว็บเจนุกเขานะ อันนี้สีขาวนี้ท่านเขียนมานะครับ ก็ FC ท่านก็ตามนี้เลยนะครับชอบเลขเจนุกก็ ตัดเล่น2ตัวด้วยครับ2 2 7 2 2 4 2 4 4 2 7 9 9 7 9 5 5 9เนาะตัดเล่น2ตัวด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับ79ก็ยังไม่มา95ก็ยังไม่มา แล้วก็24ก็ยังไม่มาครับมาแต่ ไอ้72เนาะ27ประมาณนี้ครับโอเคเนาะ ขอให้แอดก็ขอขอบคุณนะครับทุกเลขทุกสำนักนะครับที่แอดนำมาลง ทำคลิปก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อันนี้ ลงมาให้เป็นแนวทางนะทุกคนอันนี้ แอดลงให้คือ ให้ FC ได้ดูครับแล้วก็พิจารณาเอาเองนะครับ ว่าเลขท่านชอบเลขไหนตามอาจารย์ไหนเนาะอาจารย์ไหนที่ให้แม่นนะครับ เจนุกก็แม่นอยู่นะ เจนุกบารมีมหาเฮงท่านก็ให้แม่นอยู่เนาะครับ ตามที่ประวัติก็แม่นครับเจนุกเนาะ เราไปดูอีกอาจารย์หนึ่งครับ อันนี้เลขประทัดนะครับ เลขประทัด แก้บนนะครับ ให้ดู อันนี้แอดก็เอามาลงให้เพราะเลขมันสวยนะครับ เลขประทัดแก้บนหลวงพ่อนะครับ ที่ออกข่าวเขาบอกว่าถูกกันทั้งอำเภอนะครับ เลยมาแก้บนนะแก้บนในการจุดประทัดนะครับ แก้บนจุดประทัดมีเลขอะไรบ้างครับ ตามนี้เลยครับมี659แล้วก็32นะครับทุกคน แอดก็ลงมาให้ทุกเลขทุกสำนักแล้วนะครับก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องแอดด้วยนะครับทุกคน วันที่1เดือน7นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอให้รับเงินหมื่นนะครับเงินแสนนะครับขอให้ถูกรางวัลนะครับ สวัสดีครับผม